รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไก่ย่างไหมคะ ไก่เหลืองบางแสนนะคะ อร่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ เชื่อแน่ว่าคนไทยมากกว่าครึ่งหนึ่งของประเทศนะคะ จะต้องรู้จักเคยได้ยินชื่อ หรือเคยมาเที่ยวบางแสนค่ะ เพราะที่นี่คือสถานตากอากาศชายทะเลแห่งแรกของประเทศไทยค่ะ ถ้าให้นึกถึงคำว่าบางแสนจะนึกถึงอะไรคะ
ก็ต้นมะพร้าวทะเล
ของกินมั้งปูกรอบตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
เห็นน้ำทะเลแล้วรู้สึกว่ามันโล่ง มันได้เห็นอะไรมองอะไรไกลๆปลดปล่อย
แม่ก็นึกถึงน้ำนะคะ
นึกถึงน้ำทะเล
คลื่นมันอย่างเงี้ยค่ะ ชอบเล่นชอบว่ายอะไรอย่างเงี้ย
สมัยก่อนเขาจะมีเรือใบ แล้วก็ออกไปดู ถ้าเขานั่งเรือใบแล้วเขาก็จะไปที่โป๊ะ สมัยก่อนหน้าผลไม้อะที่จันทบุรีอ่ะเขาก็จะมาลงบางแสนลงบางแสนเนี่ยแวะ แต่ตอนนี้เขาไม่แวะแล้วนะมันถนนมันไม่มาผ่านหรือยังไงเนี่ยเออมันเลี่ยงไปแล้วอ่ะโอ้เดี๋ยวนี้มันจะไม่แวะแล้ว
เทศบาลปรับปรุงมาเรื่อยๆอันนี้เขาเทศบาลมาดูแลปลูกใหม่หมด
ลงเพิ่มใช่ไหม
ลงเพิ่มหมดเรียบร้อยสวยงามมาก
ที่นี่คึกคักอ่าในมุมประมาณว่าคนเยอะ
ตื่นเต้นครับ อยากเห็นว่าที่นี่เป็นยังไง
แล้วเป็นไง
แล้วก็พอมาเห็นก็ก็โอเคครับสำหรับผมก็ชอบน้ำทะเลอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
บางแสนไม่มีความว่าเก๊กไม่มีความว่าประดิษฐ์หรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นความเป็นธรรมชาติของทั้งคนทั้งท่องเที่ยวมันรู้สึกมาแล้วสบายอ่ะมันคือความเป็นบางแสนสำหรับผมนะฮะมองว่าบางแสนมันสบาย คนทุกชนชั้นมาเที่ยวได้หมด สบายอารมณ์ผมชอบชอบแบบนี้ง่ายๆบ้านๆ
แม้ว่าชายหาดบางแสนแห่งนี้นะคะทรายจะไม่ขาวสวย หรือน้ำทะเลจะไม่ใสแจ๋ว แต่เสน่ห์ของบางแสนที่ไม่เหมือนใครค่ะ วันเสาร์แบบนี้นะคะ จะเห็นว่ามีผู้คนมากมายมหาศาลค่ะ เดินทางมาเล่นน้ำทะเลที่นี่ ตั้งแต่เหนือสุดของหาดจนถึงใต้สุดฝั่งนู้นนะคะ จะเห็นว่ามีผู้คนเยอะแยะมากมายมาเล่นน้ำเล่นเครื่องเล่น แล้วก็มากันแบบครอบครัวทุกเพศทุกวัยค่ะ
เจ็ดสิบสี่ ปีก่อน บางแสนเป็นชายหาดริมทะเลรกร้าง ยาวประมาณ สอง กิโลเมตร ในตำบลแสนสุขค่ะ จนกระทั่งพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก จอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น ได้ริเริ่มสร้างสถานตากอากาศแสนสำราญ พร้อมโรงแรมที่พักร้านอาหารและบริการต่างๆขึ้น ด้วยความที่บางแสนอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรเท่านั้น การเดินทางก็สะดวกสบายทางถนนสุขุมวิท บางแสนสมัยก่อนจึงถือเป็นชายหาดท่องเที่ยวแห่งแรก และยอดนิยมอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะ
ย้อนกลับไปเท่าที่ป้าจำได้เลยอะค่ะ เก่าที่สุดเลยทันยุคไหนคะ
ค่ะจอมพลสฤษดิ์ค่ะ
จอมพลสฤษดิ์หลังจากจอมพลปสักพักหนึ่ง
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะบางแสนในยุคที่ป้าเด็กๆจำความได้เป็นยังไงคะ
ค่ะจะเริ่มแรกก็จะมีต้นมะพร้าวค่ะจอมพลสฤษดิ์ท่านจะปลูกต้นมะพร้าวสองต้นคู่กันให้มันเอนเข้าหากัน
อ๋อ
เป็นเป็นเป็นแบบ
เป็นคู่รักกัน
อ่าใช่ค่ะต้นมะพร้าวจะปลูกเป็นคู่คู่ตลอดริมหาดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สมัย
นี้ก็มันตายไปมากค่ะยังเหลือคู่น้อยอะค่ะ
เหลือที่เป็นคู่คู่น้อยแล้ว แต่ว่าเราจะเห็น
เราจะเห็นเป็นคู่กับ
ทิวมะพร้าวเป็นแถวแถวนี่คือท่านมาปลูกในยุคนั้น
ค่ะ ค่ะ
ยุคที่เริ่มเริ่มเปิดบางแสน
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วยุคนั้นบ้านเมืองชุมชนเป็นยังไงคะชายหาดเป็นยังไง
ก็มันเป็นธรรมชาติค่ะก็ยังไม่เจริญเท่ายุคนี้ค่ะ
ค่ะ อย่างอย่างสภาพธรรมชาติเปลี่ยนไหมคะป้า
ธรรมชาติก็เปลี่ยนไปเยอะค่ะ
ค่ะ
แต่ก่อนจะรกจะร้างกว่านี้เยอะ
อืมอืมอืม
ค่ะเดี๋ยวนี้มันสะอาด
มัน
สะอาด
เป็นระบบระเบียบ
เป็นระบบระเบียบ
อืมในยุคแรก ๆ มันมีกิจการอะไรบ้างคะ
มีเตียงผ้าใบมีห่วงยาง แล้วก็มีแม่ค้าหาบเร่
อ่า
หาบเร่ก็หาบไปทั่วไม่ต้องตั้งอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
หาบไปทั่วจะไปไหนก็ได้จะไปรบกวนแขกแบบไหนก็ไม่มีใครว่าเรา
<laughs> ก็คือต่างคนต่างทำกินเนาะ
ค่ะ
อืมอืมแล้วสมัยนั้นเตียงผ้าใบยุคแรกนี่เท่าไหร่
ราคาสามบาทค่ะ
สามบาท
นั่งจนกว่าจะกลับเหมือนกัน
เดี๋ยวนี้สามสิบป่ะ
ค่ะก็ <laughs> หลายยุค
<laughs> ผ่านมาประมาณเจ็ดสิบปีขึ้นมาสิบเท่า
ค่ะ
แล้วก็เช่าจักรยาน
ค่ะจักรยานก็ชั่วโมงละสามบาท
สามบาทโอ้โห
สามบาทห้าบาทแล้วแต่
สามบาทห้าบาทเที่ยวได้แล้วสมัยนั้น
ค่ะ
ร่วมเปิดตำนานบางแสนสถานตากอากาศชายทะเลแห่งแรกในประเทศไทย สู่การจัดการพื้นที่ชายหาดสาธารณะต้นแบบ โดยเทศบาลต้นแบบของประเทศนะคะ ในกบนอกกะลาวันนี้ค่ะ
ช่วงกบจูเนียร์ปี เจ็ด ก้าวอย่างไทยไปกับโลก อีกหนึ่งรางวัลน้องใหม่บนเวทีกบจูเนียร์ปีนี้ก็คือรางวัลอินโฟกราฟิก ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้กับผลงานสารคดี ที่สามารถเล่าเรื่องผ่านรูปแบบของอินโฟกราฟิกได้อย่างสร้างสรรค์เหมาะสมและสวยงาม ซึ่งผลงานที่เข้าตากรรมการในปีนี้ก็คือ ผลงานเรื่อง หมูน้ำ วิวัฒนาการของพยูนจากโรงเรียนตรังคริสเตียนศึกษาจังหวัดตรัง
ก็ขอขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษา ขอขอบคุณรายการกบนอกกะลาที่ให้โอกาสพวกผมได้แสดงผลงานครับ ขอบคุณมากครับ
ช่วงหน้านะคะต่อจะพาไปรู้จักกับบางแสนแสนสุขในมุมของการปกครองและการบริหารจัดการที่มากกว่าหาดทรายเตียงผ้าใบ ห่วงยางและไก่ย่างส้มตำค่ะ